ข้าราชการตำรวจนครบาลกว่า 1,000 นาย ได้นำดอกไม้มามอบให้กำลังใจพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ กรณีบินไปต่างประเทศ ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ประดับยศพลตำรวจโท และถูกฝ่ายค้านยื่นหนังสือให้ปปช.ตรวจสอบและชี้มูลความผิด โดยด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ได้กล่าวขอบคุณข้าราชการตำรวจที่มาให้กำลังใจด้วยความตื้นตันใจ และยอมรับว่าได้ไปพบกับอดีตนายกรัฐมนตรีจริง เนื่องจากส่วนตัวรู้จักนับถือเป็นเวลานาน ซึ่งการประดับยศตนเลือกคนที่ตนเองรักและเคารพนับถือ พร้อมกันนี้ยืนยันว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจะไม่รอให้มีการโยกย้าย โดยตนจะลาออกด้วยตนเอง และพร้อมเขียนใบลาออกไว้ล่วงหน้าแล้ว อย่างไรก็ตาม ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าตนเองเป็นตำรวจไทยไม่ใช่ตำรวจต่างประเทศที่จะสามารถดำเนินการการจับกุมได้ ทั้งนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างยังได้ร่วมร้องเพลงมาร์ชผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และเพลงสดุดีมหาราชาร่วมกับข้าราชการตำรวจก่อนจะแยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่
ครับตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมาครับ เพื่อนๆตำรวจนะฮะ เพื่อนๆตำรวจที่รักทุกคนเลยนะครับ ก็ยอมรับว่าตื้นตันใจ นะครับ นิ่งวัน ผู้นำคน ใช่ ครับขอบคุณทุกท่านครับ กลับไปทำงาน ตำรวจที่รัก นะครับวันนี้เราให้ กำลังใจท่านแล้วจะให้กำลังใจพวกเราต่อไปนี้นะครับขอให้ทุกท่าน สู้สู้ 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 สู้สู้